ซุมเว้าพื้นคนวันมันพากันตายเบิดแล้ว ยังบ่ทันพากันตายอยู่ติ เว้าพื้นคนเว้าดีดี ฮู้จักไปหมดซุเรื่องเอาโลด ฮู้จักเบิดซุเรื่อง ปานว่ามันได้นอนอยู่เฮือนนำเฮาเอาโลด มันฮู้จักซุเรื่องเอาโลด ฮู้จักคักปานนั้นคือบ่ไปเป็นหมอดูพุ้น ฮู้จักคักฮู้จักแน่ ฮู้จักฮอดตับฮอดไตฮอดไส้ฮอดพุงเฮาพุ้นแหม ฮู้จักคักปานนั้นคือบ่ไปเรียนเป็นหมอซะซั่นน่ะ มันก็จะมาสิแซ่บคักแซ่บแน่แต่แก้วมังกรก็ได้ กูทั้งศูนย์ 3 กิโล 80 พะนะ ฮู้จักคักฮู้จักแน่ คันได้เว้าพื้นคนละตาตีหม่องกล้อง ปากจนเป็นขี้ตำปวกแหม คันได้เว้าพื้นเฮา มันแซ่บซะใดบุนี่ เว้าพื้นคนนี่ แม่นแท้ซุมไปดำนา เว้า